รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ บริษัทกัฟเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน เวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย บริษัทโอเชียนมีเดียจำกัด ผู้นำตลาดถือลิขสิทธิ์เพลงบรรเลง สื่อธรรมะและวัฒนธรรม ต้นยาซอยเก้ามากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สัปดาห์นี้รายการวัฒนธรรมสร้างชาติจะพาท่านผู้ชมเดินทางขึ้นเหนือไปสัมผัสวิถีคนวิถีชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่ามะโอตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางออกไปเรียนรู้มรดกทางภูมิปัญญา ชิมช็อปวัฒนธรรมอาหารกาดก้าวเจ้าและสถาปัตยกรรมถนนคนเดินกาดกองต้าและมรดกทางวัฒนธรรมในสมัยรัชกาลที่ห้า ไปช่วยสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากกับรายการวัฒนธรรมสร้างชาติกันครับ
ตอนนี้นะครับเช้าๆนะครับก็จะมีตลาดแบบพื้นบ้านเนาะครับผมยินดีครับผมครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วใช่ไหมครับเดินไปอีกนิดนึง
เดินไปอีกนิดเดียวครับผมด้านหน้าเลยครับครับ
ครับ ถึงตลาดเกาเจ้าแล้ว
ตลาดเจ้าเจ้าครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมตื่นแต่เช้านั่งรถม้าแลตลาดเก้าเจ้า ตลาดแห่งนี้ ร้อยกว่าปีท่านผู้ชม ท่านจะสัมผัสอาหารการกินรอยยิ้มวิถีชีวิตผู้คนการท่องเที่ยวครั้งนี้ผมพาท่านมาชมมาสัมผัสวิถีชุมชนชาวจังหวัดลำปางและเป็นตลาดเก้าเจ้าเป็นตลาดเก่าแก่ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับที่เป็นวิถีชุมชนแบบนี้ สิ่งที่เราเห็นนั้น มันมีสิ่งที่มากกว่านั้น ความภาคภูมิใจผู้คนเดี๋ยวตามเราไปเราจะพาท่านไปทุกถิ่นทุกที่ทั่วแคว้นแดนไทย ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมไฮไลท์ในตัวเมืองลำปางนะครับ มีอาจารย์เป็นสารถีนะครับ control ม้าเป็นพาหนะพาไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ
ครับผมเชิญเลยครับ คือรถม้าลำปางเราเนี่ยรูปแบบของรถม้าในยุคแรกก็เป็นรถสาธารณะ ปีสามห้าเนี่ยเรามีป้ายราคารถม้ามีการอบรมรถม้าในเรื่องของการนำเที่ยวนะครับการนำเที่ยวที่ว่านี้ก็คือมีการจัดรถม้าเที่ยวรอบเมืองโดยการ ให้รถม้าเนี่ยเป็นตัวเชื่อมกับการท่องเที่ยวพาไปเที่ยววัดพาไปร้านอาหารพาไปดูบ้านเก่า การตอบรับจากนักท่องเที่ยวดีมากครับเพราะนักท่องเที่ยวมาแล้วไม่รู้จะไปไหน ก็มาถึงลำปางก็นึกถึงรถม้าเป็นอันดับแรกก็นั่งเที่ยวรอบเมืองเห็นห้าแยกหอนาฬิกาเห็นตัวเมืองเห็นผู้คน ถือว่าได้ได้เป็นการเปิดศักราชใหม่ในรูปแบบของการท่องเที่ยวครับผมผมครับ นี่เป็นสถานีรถไฟนครลำปาง
อายุประมาณเท่าไหร่ครับท่านสารถีที่นี่
ก็ประมาณร้อยเก้าปีครับผม
ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์
สถานีรถไฟ ครับ
ของลำปางนะครับมาที่นี่อาจารย์พาผมไปอีกหลายที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตามเราไปครับวันนี้ไปได้เกือบทุกที่ครับ ไปเลยครับ
นี่เราวิ่งเข้าไปนี่เป็นถนนสายหลักของเมืองนะครับ ชื่อว่าถนนบุญยวาสนะครับเป็นชื่อเจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย
อ๋อครับ
อ่า แต่คนลำปางเราจะเรียกว่าถนนสายกลาง ตรงนี้เคยเป็นคุ้มเจ้าราชวงศ์นะ
อ๋อครับ
อ่าก็เลยอ่ามาตั้งเป็นตลาดก็เรียกว่าตลาดราชวงศ์ที่นี่นะครับ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นวัดบุญยวาสวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับเมื่อก่อนใช้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาครับผมด้านหน้า
อ๋อครับ
ครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมหยุดแวะให้ผม
ครับผม ไหว้
ไหว้นมัสการศาล
ศาลหลักเมืองครับผม
ศาลหลักเมืองนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองลำปางบริเวณนี้อยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็มีมิวเซียมทุกอย่าง จะย่นย่อเรื่องราวของชาวลำปางอยู่ด้านในนี้นะครับอาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี ทุกสิ่งทุกอย่างขณะนี้ลำปางถูกการพัฒนาต่อยอดจากเรื่องราว ของเก่าสิ่งเก่าดั้งเดิมที่มีอยู่ ยังรักษาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่คือวัดบุญญาวาสวิหารเป็นหรือวัดหลวงวัดแรกของจังหวัดลำปางเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมข้างในนะครับศิลปะสถาปัตยกรรมที่นี่เป็น สมัยก่อนเรียกว่าศิลปะสยามหรือสถาปัตยกรรมไทยนั่นแหละครับ จิตรกรรมฝาผนังนั้นมีความสำคัญคือเป็นภาพส่วนใหญ่จะเป็นพุทธประวัติ เป็นฝีมือช่างพื้นบ้าน
ตรงนี้เราจะผ่านจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ
อ๋อนี่จวนผู้ว่า
ครับผม
ครับ
ครับหลังใหญ่นี่เป็นหลังใหม่เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นสำนักงานเหล่ากาชาดของคุณนายผู้ว่านะครับ
คือเมื่อก่อนเขาเรียกว่าจวนเจ้าเมืองนะผมว่า
ถัดไปด้านนู้นก็เป็นหลังเก่าครับผม
อ๋อ
หลังเก่าก็สวยนะครับหลังเก่าในคนลำปางขอไว้อนุรักษ์ไว้เนาะก็เลยทำเป็นหอประวัติศาสตร์นครลำปางครับ
อ๋อครับ
จะข้ามสะพานช้างเผือกนะครับแต่เดิมคนลำปางอันนี้เราจะเรียกว่าตาข้าหลวง ครับตรงนี้เลยเรียกสะพานช้างเผือกนี่เรา
อ๋อสะพานช้างเผือกครับ
ครับเราเคยถวายช้างเผือกให้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านนู้นจะเป็นสะพานรัชดาภิเษก
รัชดาใช่ไหมครับ
ครับผมรัชดาภิเษกนี่คือในหลวงรัชกาลที่ห้าครองราชย์ยี่สิบห้าปี
ที่บ้านหลุยนี่ตรงไหนครับ
อ่าก่อนจะถึงนะครับผม
อ๋อ
ครับก่อนจะถึงบ้านหลุยจะเป็นชุมชนชุมชนท่ามะโอครับผมบ้านหลุยก็อยู่ในชุมชนท่ามะโอนะครับ
ครับ วันนี้ชุมชนผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูการท่องเที่ยวเมืองเหนือมากน้อยแค่ไหนไปให้กำลังใจไปสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไปช่วยสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากกับรายการ วัฒนธรรมสร้างชาติกันครับ
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
ชนบ้านเหมืองกุงจังหวัดเชียงใหม่ชุมชนโบราณที่นำดินซึ่งนับเป็นหนึ่งในมรดกทางทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญางานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาช่วยเพิ่มมูลค่าแห่งดินผ่านชิ้นงานศิลปะที่สะท้อนมรดกทางหัตถกรรมล้านนา
มันจะทำให้ชุมชนเติบโตได้แล้วก็ยังไปได้ไกลแล้วก็เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งเหมือนเป็นการพัฒนาฐานรากที่มั่นคงขึ้นจริงๆค่ะ
ช่องเก้ากดสามสิบ บุคคลสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังการเก็บบันทึกมรดกทางวัฒนธรรมของชาติมานานกว่า สี่สิบ ปี
ก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงไทยเดิมและศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นสมบัติของชาติอยู่แล้ว แล้วมาจัดเก็บให้เป็นระบบ ได้ทำช่อง YouTube ที่เผยแผ่งานศิลปะวัฒนธรรมในชื่อช่องวัสยามเมโลดี้ครับ
ในหกช่องวัฒนธรรมไทยที่มีคุณค่าชอบแนวไหนก็ลองคลิกเข้าไปฟังไปดูกันนะครับ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับ เพราะไม่มีใครรู้จักชุมชนดีเท่ากับคนในชุมชน ผมจึงต้องนัดครูบัมว่าที่ร้อยเอก สุพจน์ใจรวมกุล ชวนคุยชวนคิดเรื่องราว วิถีชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่ามะโอ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ชุมชนนี้ชื่อว่าชุมชนท่ามะโอ ชุมชนท่ามะโอเราเนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรมเนาะก็คือมีคนท้องถิ่นเดิมที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็มีกลุ่มคน จาก ท้องต่างต่างท้องถิ่นนะครับหรือว่าหลายๆชุมชนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันมรดกที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณปู่ก็ มีทั้งเรื่องของวัดวาอารามอาคารสถานที่แล้วก็แม้แต่ที่ดินที่เราอยู่นี่ก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่า ก็ในด้านสถาปัตยกรรมของวัดนะครับเนาะเป็นวัดที่สร้างโดยคนพื้นเมืองชาวเชียงแสนแต่ก็จะมีลวดลายที่เป็น ลายจีนด้วยการให้สีสันแบบ ออกทางอินเดียนะก็คือเหมือนพรมเปอร์เซียสีจะออกแดง ชาติแดงฉานสดๆนะครับมีสีแดงตัดมีสีน้ำเงินเล็กน้อยอะไรครับชัดเจนอย่างในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็คือวัดประตูป่อง
ท่านผู้ชมครับที่อยู่ด้านหลังคือวิหารครับ เป็นฝีมือสลาเชียงแสน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบันเสาต่างๆผสมผสานกับคอนกรีตสวยงามมากครับถูกการพัฒนาร้อยเรียงเรื่องราว มาลำปางอย่าลืมนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพื้นนะครับ ปูด้วย ซึ่งใช้หวายหรือใช้ไม้ไผ่ถัก ใช้ปูเป็นพื้นครับ จิตรกรรมฝาผนังทั้งหมด สวยงามมาก บ่งบอกถึงเรื่องราวของพื้นที่ ด้วยภูมิปัญญาของสลาหรือช่างพื้นเมือง มีโอกาสมาครับสิ่งนี้คือสิ่งที่มีคุณค่า และวันนี้สร้างมูลค่าให้กับบ้านเมือง เพื่อการท่องเที่ยว สร้างเงินสร้างรายได้นี่คือต้นทุนทางวัฒนธรรม หลายท่านอาจจะทราบหรือไม่ทราบว่าลำปางนั้นเป็นเมืองท่านอกจากชุมชนดั้งเดิมล้านนาแล้วชาวพม่า มาตั้งรกรากที่นี่สิ่งที่ปรากฏด้านหลังผมครับท่านผู้ชม อาคารซ้ายมือเป็นสถาปัตยกรรมของตะวันตกหรือโคโลเนียลขวามือท่านจะเห็นนะครับว่าเครื่องยอด เป็นของสถาปัตยกรรมของพม่า และทางด้านศาสนสถานด้านบนเหมือนกับเจดีย์ชเวดากอง ถ้าจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นตรงนี้นั้นเป็นการผสมผสานเรื่องราวต่างๆ เป็นชุมชนแห่งพหุวัฒนธรรม นี่คือความสวยงาม และนี่คือสิ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มียุทธศาสตร์ในการสร้างการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในภายในประเทศและนี่คือจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นท่องเที่ยวทางชุมชน หรือวันนี้เราพยายามนำเสนอว่าท่องเที่ยว วิถีชุมชน ล้วนแล้วแต่มีคุณค่า
เวลาเราจะเดินเที่ยวในชุมชนเราก็จะเห็นบ้านที่มีรูปทรงแบบล้านนาผสมพม่านะรูปทรงแบบลำปางที่ไม่เหมือนคนอื่นที่เป็นหน้าต่างลักษณะหน้าต่างยาวเพื่อที่จะรับลมดีหรือบ้านระดับเจ้านายระดับเฮดแมนดูแลเรื่องการค้าไม้ก็จะเป็นบ้านสไตล์ยุโรปสไตล์ฝรั่งนะครับทรงโคโลเนียลต่างๆก็มีที่ชุมชนนี้ด้วยครับผม
ชุมชนบ้านท่ามาโอแห่งนี้เป็นกรณีศึกษาหนึ่งนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการ พัฒนาให้คำแนะนำส่งเสริม ให้ชุมชนนั้นสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับมีธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมานี่คือการพัฒนาแบบยั่งยืนจากสิ่งที่มีอยู่เดิม
เฮ้ย
อาจารย์ครับนี่คือ
อันนี้เป็นบ้านพักของท่านหลุยนะครับเนาะท่านหลุยทีเลเนเวลท่านเป็นลูกของหม่อมแอนนาครับผม
อ๋อท่านมาทำธุรกิจ
ก็เป็นทูตในการเจรจาซื้อไม้ในภาคเหนือในในสมัยรัชกาลที่ห้าครับผม
เดี๋ยวผมต้องลงดูหน่อย
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านเห็นด้านหลังผม ท่านอาจารย์ได้พาผมมาตรงนี้ นี่คือรูทการท่องเที่ยว ท่านขึ้น รถม้าครับ ท่านจะได้เห็นวิถีชุมชนนี่แหละครับสิ่งที่รัฐบาลหรือสิ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พยายามจุดประกายฉายภาพ จนวันนี้ครับ ชุมชนท่ามะโอเป็นชุมชนต้นแบบ วิถีชุมชนและสิ่งนี้ครับนอกจากมีคุณค่ามีมูลค่า เพื่อการท่องเที่ยว สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนท่านมีโอกาสแวะมาที่นี่ครับ
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
ชนบ้านเหมืองกุงจังหวัดเชียงใหม่ชุมชนโบราณที่นำดินซึ่งนับเป็นหนึ่งในมรดกทางทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญางานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาช่วยเพิ่มมูลค่าแห่งดินผ่านชิ้นงานศิลปะที่สะท้อนมรดกทางหัตถกรรมล้านนา
มันจะทำให้ชุมชนเติบโตได้แล้วก็ยังไปได้ไกลแล้วก็เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งเหมือนเป็นการพัฒนาฐานรากที่มั่นคงขึ้นจริงๆค่ะ
ช่องเก้ากดสามสิบ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวนลอย Four Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ช่วงที่สามสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับเมื่อบริบทสังคมและชุมชนเปลี่ยนไปประกอบกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน ม้าที่ชุมชนบ้านท่ามะโอจังหวัดลำปาง เลี้ยงดูเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวจึงต้องปรับบทบาทใหม่ให้สอดคล้องกับโลกแห่งการท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมีโอกาสได้สัมผัสวิถีคนเลี้ยงม้าจังหวัดลำปางอย่างใกล้ชิด
อ่าครับที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านม้าท่าน้ำด้านในก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องวิถีคนกับม้าของเมืองลำปางครับผม
นั้นท่านมาเที่ยวนั่งรถม้าแล้วท่านมาดูวิถีชีวิต ของคนเลี้ยงม้าซึ่งเป็นชาวลำปางนะครับน่าสนใจมากนะครับผมว่าคนไทยน้อยคนที่จะทราบเดี๋ยว ผมจะเข้าไปในบ้านอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับไปดูนะครับ ท่านอาจารย์บัมเป็นคนที่ร้อยเรียงเรื่องราวเกี่ยวกับ กิจกรรมของม้าลำปางในทุกมิติโดยผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่นมาพัฒนาแล้วก็ร้อยเรียงทุกอย่างให้เป็นวิถีใหม่
ผมใช้วิธีการเชื่อมโยง นั่งรถม้า แทนแค่ยนต์ในเมือง
ครับ
ยนต์นครลำปางยังไม่จบต้องมาดูจิตใจจิตวิญญาณของคนลำปางด้วยสิ่งนั้นสำคัญที่สุดก็คือการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกที่ผ่านออกมาจากกิจกรรมในบ้าน เราจะได้เห็นว่า คนเลี้ยงม้าเนี่ยรักม้าขนาดไหนคือได้มาอาบน้ำม้ามาสัมผัสกับม้าแต่ว่าเมื่อมาที่นี่เราสามารถจูงม้าออกมาให้เขาเดินเล็มหญ้ากอดคอถ่ายรูปต่างๆเป็นการสัมผัสกับม้า
อ่า อืม
ให้รู้ว่าม้าเนี่ยไม่ได้เป็นม้าดีดกระโหลกเสมอไป
ครับ
ม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักเหมือนแมวสามารถที่จะกอดคอจูงไปไหนก็ได้ สร้างเครื่องป้องกันเล็บ นะก็คือเกือกม้าให้เขาไว้ใช้วิ่งอยู่บนท้องถนนโดยที่ไม่ได้รับความเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าถ้าเราถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เขาก็จะมีวิธีการคิดวิธีการนำไปใช้และสืบทอดได้โดยที่ยังรักษารากเหง้าแบบโบราณไว้ด้วยครับ
สัมมาสัมมาสัม โอม สิทธิกาครูบาอาจารย์ฮือแก่กูแก่อุ้งกัสสะอุ้งกัสสะอุ้งกัสสะโอมปิจักเนีย กูจักเนียคูกูมา ต่อนาห้าร้อย ออกดาบมาตามหลัง สามปันมาเฝ้า เก้าร้อยมาปัน ตีนฮือไปอย่างล้ม ฮือคมอย่างดาบณปิดหู โมปิดตา
อาจารย์บัมกำลังจะให้ผมทำ
ตีเกือกม้าครับผม
ตีเกือกม้า
ครับผม
เป็นคนขับ เป็น สารถีนะครับขับม้าให้ผมเนี่ยได้ชมมาทั้งวันแล้วตอนนี้มาสาธิต การตีเหล็กเพื่อทำเกือกม้าซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของการท่องเที่ยวที่จังหวัดลำปางครับ
การท่องเที่ยวก็ ทางททท มีงบประมาณมาสนับสนุน เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปอย่างถ้ามา ในปักหมายหมุดมาเรื่องรถม้าเลยก็มาที่บ้านม้าท่าน้ำที่บ้านของผมตรงนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมอาบน้ำม้าตีเกือกม้าทำตาข่ายดักฝันระบายสีอะไรเงี้ยร่วมกับผมได้ หรือเดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยมก็ eco print ใช้ใบไม้ในชุมชนทุบๆๆแล้วก็ได้เป็นใบไม้ของชุมชนกลับไปหรือว่ามีเรื่องของทำสมุนไพรเป็นยาดมนะครับเป็นยาดมเป็นยานวดแผนไทย คือกลุ่มกลุ่มชุมชนที่นี่ค่อนข้างเข้มแข็ง ด้วยความที่ ผู้สูงวัยที่นี่ให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรมมากครับ
รถม้ามีบริการตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำและที่เป็นจุดเด่นและไฮไลท์สำคัญคือเสาร์อาทิตย์ครับ พอเสาร์อาทิตย์นั้นสิ่งที่เสริมหรือมีที่ลำปางซึ่ง มาเที่ยวลำปางแล้วต้องไปก็คือกาด กองต้าคือเป็นถนนคนเดิน
เที่ยวในตลาดให้สนุกนะครับ
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับ มาลำปางแล้วเนี่ย สิ่งที่พิเศษนะครับคือรถม้าครับ นี่คือวิถีชีวิตหนึ่งสร้างเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนและบริเวณนี้คือสะพาน รัศดาภิเษก ช่วงพลบค่ำนี้ ผมจะพาท่านเดินชมบรรยากาศถนนคนเดินกาดกองต้า น่าชื่นใจน่าดีใจครับ เราเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นทั้งคนท้องถิ่น แล้วก็จากต่างจังหวัด อย่างน้อยชุมชนหรือผู้คนที่นี่เขาอยู่ได้ครับ นี่แหละคือเศรษฐกิจฐานราก แต่ละท้องถิ่นท้องที่ก็มีเอกลักษณ์ท่านจะเห็นนะครับ ไม่ต้องบอกว่ามีความเก่าขนาดไหนด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมและ และนี่คือเศรษฐกิจที่จะสร้างความ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอย่างแท้จริง
เจิญแขกแก้วนะพี่น้องนะต่างถิ่นตีอื่นตีไก่ถ้ามีโอกาสได้มาแอวเมืองลำปางก็เจิญจวนกูขนนะครับมาลองนั่งรถม้าเมืองลำปางมาเนี่ยกิจกรรมตีบ้านม้าตาน้ำแล้วแอวพอในชุมชนตาโอขอเจิญจวนคนที่จะมาแอวกูผู้กูคนมาแอวเมืองลำปาง โดยรถม้า ครับผม
วันนี้รถม้ามีบทบาทสำคัญในทุกมิติของการท่องเที่ยว นอกจากสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดลำปาง รถม้าชุมชนบ้านท่ามะโอ ยังมีส่วนช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ผ่านมิติการท่องเที่ยววิถีชุมชนที่มากไปด้วยเสน่ห์อีกด้วย รายการวัฒนธรรมสร้างชาติ ขอชวนท่านผู้ชมมานั่งรถม้าและมรดกนครลำปางกันนะครับ